มามาอยู่ไหนกัน เริ่มเลยเริ่มเลยมากูตัวเปิด
ฟ้าเว้ยแต่ไม่ใส่ชุดเฮียอะไรไม่รู้เนี่ย
มารอบนี้ต้องผ่านเว้ย นี่จะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดแน่เลย
กูไปซ้ายมึงไปกลางไอ้จิกไปขวาไม่มีใครฟัง
กูอยู่ห้อง กูไม่ไปฐานทั้งนั้นนะนอกจากปั่นไฟตอนยามวิ
นายวิกโยธินเหรอ
no เออพูด no เสร็จปุ๊บมันก็สิลางกระโดดเข้าไปมั้ง
อ้าวเนี่ย จับมึงฉี่กับโคโต
มึงไปกลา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 ง
เอ้ยบางทีกูสงสัยนะเว้ยว่าเอ้ย
พวกมึงรีบไปพวกมึงรีบไปเดี๋ยวกูดูกล้องให้กูดูกล้องให้
บางทีกูก็สงสัยนะเว้ยว่าพวกกูโตกันจริงหรือเปล่า
ไปขวาแล้วไอ้เหี้ยเก็บเก็บโปสเตอร์ไอ้ห้องก่อนโอเคเก็บแล้วใช่ไหม
เฮ้ยใครก็ได้อยู่ดูกล้องเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
เก็บกลางกล้องดิ เก็บกลางกล้องดิเฮ้ยโปสเตอร์ไม่ spawn ดีเกมดีเว้ย
เฮ้ยมึงไม่มีใครดูกล้องจริงอี
กูอยากจะถามนะว่าโปสเตอร์ไม่ spawn เกม
เฮ้ยโปสโปสเตอร์กู spawn แล้ว
ของกูไอ้โปสเตอร์ในห้องน้ำไอ้ห้องน้ำชายยังไม่ spawn
ทางขวากูเก็บก่อนเลยแล้วกัน
ฝั่งซ้ายกูเอาให้หมดแล้วไอ้ตรงที่มันตามห้องเนี่ย
แล้วตรงกลางอ่ะ
ดูกลับห้องก่อน
กลับเลยมึงต้องดูกล้องดิมาเก็บโอ้โหอะไรเนี่ย
บนนี้อ่ะพอไม่ช่วยเดี๋ยวมึงก็บนไอ้สัส
พอช่วยก็บ่น
อืม
กูต้องการ อ๋อตกใจหมด
ถ้าจะไม่ผิดนะสคริปต์พบรูปมันมันออกมาเลย
ดีดมดมดึม
เฮ้ยเชื่อกูป่ะถ้ากูเดินผ่านไอ้ดงศพกอซิลล่าไม่ต้องมีแบบว่า
จะเออมันต้องมีสลองมั่งแหละ
เออ
ไอ้เดินมาเฉย
ดีดมดมดึมดึมดม
สยองเลยเหรอ
แต่มึงเดิน
ไอ้ฟ้าตัวอะไรข้างหลังมึงอ่ะ
อุ้ยเชี่ยนี่มันก็แค่ศพเข้าไป
ฮะตัวไหนอะไรตัวอะไร
อ่าอ่าจริงตัวมีตัวอะไรข้างหลังด้วย
กูเกลียดมึงวะเฮ้ยทำไมโปสเตอร์มันรีไวจังวะ
เจ๊ก็ต้องห่วงว่ากูจะยื้อเวลาไว้
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ถ้ากูบอกว่ากูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอย่าเชื่อกูป่ะ
อะไรมีฟิสิกส์บอกมึง
ฟ้าไปเช็คห้องทางขวา
เช็คทำไมอ่ะ
เผื่อมี เพราะบางที
เฮ้ยกูวิ่งไปเช็คเหรอ
เพราะบางทีมันไม่ได้มีสปอนเรื่อย
ก็ก็ซิล่าแชแหกแกแหกแหกเกมก็ซิล่าไอ้เจ๊
เออมันไม่ ไอ้เหี้ย
อย่าอย่าเถียงกูกูฟอนต์แมน
สรุปมันเกิดพอดีแล้วมันตรงนั้นมันให้มึงเป็นอมตะไอ้เหี้ยปั่นไฟตลอดชีพ
กูว่ามันต้องมีถ้ากูลงช่องถ้ากูเอาคลิปนี้ลงนะมันต้องมีคนตกใจศพกอซิลล่าที่มันแขวนอยู่งั้นแหละมั่งแหละ
อุ้ยเชี่ย
ไม่ดิเฮ้ยหลบเน้นเดี๋ยวโดน YouTube แบนแล้วต้องเรียกว่าร่างกาย
ไม่มันคือชุดเว้ย
เออมันคือชุดสูทถ้า
แล้วทำไมแล้วทำไมไอ้ตรงนี้มันมีมือด้วยวะ
body ของก็อดซิลล่าเว้ย
เออเราต้องเรียก body กอซิลล่ามันไม่สุภาพเดี๋ยวโดน YouTube แบน
ก็อดซิลล่าสู้
ไอ้ เดี๋ยวก่อนเสียงอะไรวะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ก็จะได้มันคำรามแล้วตัวไหนวะ
ไม่เชื่อกูไอ้พวกปอดแหก ไม่เอาดีกว่า
แกถามก็ซิล่าใช่ไหมเจ๊
แต่ว่ามึงเข้ามาจูบมันก็เลย
สวย
สรุปก็อดซิลล่าออกมาเข้ามาจากมาจากด้านนอกอย่าเปิดประตูอะไรมึงสวนเข้าไปมึงออกเลยชนะเกมเลย
อ้าว เออ
เล่นเซตีแบตเอ้ยเล่นเซตีแบตกูว่ะ
อุ้ยกูยอม
ทีนี้มาแบกไอ้เหี้ยทีกูชวนเล่นไม่เล่น
ก็กูอยากออกกำลังกายไหมล่ะ
เอาเอาก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่บอลแล้ววะ
เอ้ยอุ้ยตกใจ
ไม่ตกใจ
เอาจริงว่าถ้าไม่ใช่ขนาดเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเจอ
มึงก็ค่อยเอาเสียงเข้าตัดเอาเสียงเข้าเลย
ซ้ายขวา
ขวาซ้าย
ตรงซ้ายอ่ะ
ตายแล้วมั้ง
ตรงกลาง หรือเปล่าวะ
ช่างห้องอะไรวะ
ไอ้กลัวกินนี่ลงผู้ติดตามมันด่ากูโง่แน่เลยวะ
ฟังเสียงตีนด้วย มามามาซ้ายมาซ้าย
ซ้าย มา
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
คือบนคือบนเราไม่ต้องมันไม่เป็นไรแล้ว
เฮ้ยเอาแปลว่า
ไอ้ฟ้าล่ะ
เล่นไร
อะไรเพิ่งเกิด
พวกพวกมันสองตัวไปหาเลยเพราะนอกนั้นกูไม่รู้แล้วว่าเอาที่ไหนบ้าง
เฮ้ยมึงรู้ป่ะสุนทรภู่เป่าอะไร
ต่อยิงชุบเหรอ
ไม่ใช่
ปะปีปะคุย
ไม่ใช่
ปะอะไรอ่ะ
เป่าคาถา
อีปีโดแล้ว
เฮ้ยมึงรู้
เป่าคาถา
เฮ้ยมึงรู้
อีโด
แล้วมึงรู้ว่าสุนทรภู่เป่าอะไร
จะเป็นเซนทิสเกตใต้ฟ้า
ปะอะไร
เป่าเป่ากบ
ว่าพ่อ
เฮ้ยไอ้ฟ้า
หืม
ก็อดซิลล่ากำลังขึ้นไปนะไอ้เหี้ย
ฮะ
ระวังระวัง
ปั่นไฟอยู่นะมึงมันหลอก
ไปสิวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
อยู่ซ้าย
กูมีสองชีวิตจะไปยากเลยวะ
เฮ้ยมึงมึงชุยไรอะกูทูกูทูคูไทม์อะ
ทุยไรอะไรกูเหลือสองชีวิต
เล็กแก
เฮ้ยกูตกใจศพอะเอ้ยไม่ใช่ร่างกาย เฮ้ยทำไมกูต้องเฮ้ยมันพูดไม่สุภาพเดี๋ยวดู YouTube แบนเออถึงกูจะไม่ได้เปิดก็
ขี้หมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยขี้หมาไม่ได้ มันต้องอุจจาระสุนัข
ไอ้
ไงไอ้เชี่ยไม่สุภาพมันต้อง
ไอ้เขี่ย
มันต้องตัวเงินตัวทอง ไม่ดิต้องท่านตัวเงินตัวทองรั่วจังวะ
ท่านสีขา
แล้วแหลกจังวะ
หน้าคุณใส่เป็นเจ้าเข้าเลยหมกแหลกไอวีน
อยู่ในตรงกลางตรงทางไปไอ้ห้องไอ้นั่นปัดไฟ
ถ้ามึงผ่ากู
มันอยู่ตรงกลาง
ไอ้ฟ้า
นี่กูเห็นหางมันอ่ะกูเห็นหางมันอ่ะอุ้ยน่ากลัวมากเลยครับทุกคน โคตรน่ากลัว
ปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูลอง
ห้องปัดไฟออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็น
เหมือนเหมือน เหมือนจะเหมือนจะมาทางซ้ายเอ้ยไม่ตรงกลาง
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
มาวิ่งไปหาไอ้เปีย
อ้าวไปเหรอ
ปิดประตูกระถาง
กูเอ้ยเด็กกูแล้ว
โซฟาหาไม่เจอ
กูอยากรู้นะทำไมมันชื่อปั๊บแต่เราเรียกปิ๊กวะ
ก็มาชอบมาปิกนิกที่นี่ไงเราก็เล่นเกมกัน
แล้วกูชื่ออะไร
งั้นกูเรียกมันงั้นกูเรียกมันจอสเนี่ย
เวียด
เฮ้ยกูชื่อฟาสมึงเรียกกูอะไร
เวียด
ชวีป
ทวาทวีทวูด เดี๋ยวฟ้าไปหาดิ
ไอ้ฟอส
คนใบอ่ะ
ไอ้สิกฎหมาย
เดี๋ยวนะเหมือนเหมือนจะอยู่ห้องกลางหมดเลยไม่ใช่เหรอวะ ห้องกลางครบยังมาฟาด
เชื่อกูตอนนี้ผู้ติดตามกูกำลังสาปส่งพวกมึง
ไปนะเดี๋ยวกูดูให้
ถ้ากูกูจะไม่เผลอหลุดคำว่าไอ้นั่นมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ไอ้ไอ้กอซิล่าเนี่ย เราต้อง
ก็อดซิลล่ากำลังไปไอ้นี่กำลังไป ผ่ากำลังผ่านห้องเบ็ดห้องบัตรไฟ
เราต้องเรียกว่าร่างกาย
ไปเลยไปเลยไปห้องไปห้องกลางเลยระวังด้วย
ไปกลางเร็ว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 
เราต้องเรียกว่าร่างกายกอซิล่าเว้ยถ้าเรียกอันนั้นมันไม่สุภาพ
เดี๋ยวกูดูให้ว่ามันมาทางไหน อยู่ๆมันประจำสแกนข้างประตูกูนี่ไม่เอานะ
แล้วโปส แล้วโปสเตอร์อยู่ไหนหมดเนี่ย ห้องน้ำเก็บครบยังวะ
กูเก็บมาแค่ไม่กี่อันเลย แบบกูดูจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แล้วเหมือนรู้ว่าเราเตรียมกันมาอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เตรียม
แต่แบบมันต้องสะใจจริงๆไปแบบ ถึงจะรู้ว่าแบบเออเขารู้วิธีแต่ก็แกล้งโง่อะก็คืออย่างน้อยยังไงเราก็สนุกอยู่ดีเพราะเรา
ไม่ใช่ว่าเราโง่อยู่แล้วเหรอวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม
ไม่ไม่
เอ้ยมันอยู่มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันขึ้นมันขึ้นไปแล้วอ่ะ
ให้แกโง่ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่โง่ไม่ใช่ว่าพวกเราโง่อยู่แล้วเหรอ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปขวาแล้วฟาด
เชื่อพวกเราโง่อยู่แล้วเหรอวะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะ
อยู่ไอ้ตรงห้องคอมอ่ะไอ้ฝั่งขวา
เดี๋ยวมันจะมาด่ากูพี่ฟานไม่โคตรกากเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นเอง
เข้าไปมันตายสามชีวิตหายไปเลย
เวน
มาวิ่งกลับมาแล้วตรงห้องคอม
ไม่เชื่อว่ะโมนี่กูรีมูฟโชว์โหดๆ
มึงก็ตายดิเวน
ไอ้บาสไปข้างหลังไปข้างหลัง
เฮ้ยกูไม่เชื่อ
ล้างล้างล้าง
กูไม่เชื่อมึงหรอก
หลัง
เชื่อก็ได้เชื่อก็ได้กูเชื่อก็ได้
เออประตูประตูประตูปิดปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เปิด ไอ้กูรักมึง
ไอ้กูจิระไอ้เหี้ย
ไอ้กูรักมึง
ไอ้ประตูสุดท้ายอยู่ไหนวะ
ไอ้กู panic
แพ้อีกแพ้อีกใครแพ้อีกใครแพ้อีกใครแพ้อีก
กูกู panic
เออกดสดามาเขาได้
อ่าเรียบร้อยดูแดก
นั่งซ่วมก็ได้วะเฮีย
ไม่ใครเปิดไม่ไม่ปิดหนีที่หรอกได้
กดเอ้ยกดตีแยกล่างได้วะเฮีย
เฮ้ยเหลือหนึ่งชีวิต มึงต้องพากูชนะให้ได้ โบเตอร์อีกหนึ่งอันไปอยู่ไหนวะ
อยู่ในห้องกลางแหละ ใครจะไปล่ะ
กูเอง
ไปไม่ต้องไปห้องกลางไป
เฮ้ยวิ่งมาตกใจ เฮ้ยเชื่อกูใครไปกับกู
กูวิ่งกูวิ่งสวนกอจิไปอ่ะ
ใครไปกูให้ร้อยหนึ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวนะฟ้าไอ้ตรงที่แม่งเป็นกล่องมึงเอาไปยังวะ
กล่องอะไร
ไอ้กล่อง
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอาไปแล้ว
เฮ้ยใครเอามาใครมากับกูกูให้ร้อยหนึ่ง
มันมุดเข้าซ่วมไปเฮีย
ฮะ
มันออกมาจากซ่วมแล้ว
เฮ้ยพวกมึงเฮ้ยใครก็ได้ตามมาไอ้พีก็ได้ตามมา
มันกำลังมัน
ไม่ได้ไม่ได้มันมันลงมาแล้วลงแล้วลงซ้ายมาลงซ้าย
มันมันมันกำลังมันเออใช่ใช่ใช่
ปิดซ้ายดิเวน
ไหนวะ
ยังยังอย่าเพิ่งอย่ารีบปิดอย่ารีบปิด
อือ ปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยพ่อสอนไว้ นี่กูไม่ไปแล้วเสียง
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กลับมากลับมาเสียงตีนเสียงดังปังปังปังอะไรเงี้ย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
มาแล้วอยู่ต่อได้
กูรู้แหละเสียงมันอุบาท
มาโตมันเลี้ยวเข้ากลางแล้ว มันกำลังไปหาศพเพื่อนมัน
กูรู้แหละเสียงกูมันอุบาท
แต่มันเหม็นเหม็น
เฮ้ยมันมันมันอยู่ตรงมันมันอยู่ตรงอ่าผิวกายเพื่อนมัน
อยู่ไกลสุนัขที่
ฮะ
เฮ้ยผิวกายสุนัขอ่ะเฮ้ยมันอยู่ตรงผิวกายเพื่อนมันเห็นป่ะ
อยู่ไกลกูจิระ ว่าไม่อยู่ ว่าอยู่ในห้องนี้วะ
เฮ้ยมึงมันอยู่ในมันมันอยู่ตรงผิวกายเพื่อนมัน
มาเข้ากลางมาแล้วอะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใครก็ได้ไปปั่นดิ
ใครชีวิตเยอะสุดอะไปปั่น
เร็วๆ กูเหลือ เหลือหนึ่งชีวิต
กูพวกกูเลยในคิวกันหมดไม่ใช่วะ
เรามาเป่ายิงฉุบกันเถอะ อุ้ยตบยุงตาย
เอ๊ะปล่อยปล่อยให้คิวเสร็จปุ๊บแม่งแม่งพวกกูโดนหักคอตามเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพวกมึง กูก็สงสัยด้วยว่าทำไมอ่ะแมงวันมันต้องมียุงผสมอยู่ด้วย
ห้องมันอยู่ห้องปั่นไฟ
ยุงมันปนกับแมงวันนะเชื่อกูป่ะตอนเนี้ย เฮ้ย
ออกไปจากห้องปั่นไฟยัง
อืมจะว่าไงดีอ่ะ
เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วอุ้ย
มันเข้ามันเข้าไปในห้อง ห้องไอ้นั่นอะ
เชื่อกูว่าไฟดับเมื่อกี้กูนึกถึงอะไรอะ
ไอ้ห้องทางออกอะมันเข้าไปตรงนั้นอะ
ไฟดับเมื่อกี้กูนึกถึงไฟนายเฟดดี้อะ
เอ๊ะกูจะปั่นไฟได้เหรอเพื่อน
ปั่นต่อไว้ปั่นต่อไปไปไป
มึงคือฮีโร่เว้ยเพื่อน
แล้ววะ ปิดประตูก่อน ประตูปิดไม่ได้ ไอ้ประตูรั้วอะไรอ่ะ ใครโทรอะไร
ไปไป
ไปไหน
ไปปั่นไฟดีตามไปไป
ผิวกายเพื่อนมันอยู่ตรงเนี้ยหน้ากูเนี่ย
อะไรนะ เอากุญแจเอากุญแจรถมาดิ
ทุกคนครับน่ากลัวมากเลยนะครับ น่ากลัวมากเลยโอ้โหน่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
เออเดี๋ยวกลับ
เดี๋ยวน้องในช่องมันด่าพี่ฟ้าไม่โง่โหเล่นอะไรวะอี
เรียกมันก็กุญแจมาวะ
ใหญ่ใหญ่รู้ด้วยใครด่า
อะไร โอ้ยไม่ถึง
อยู่ทางขวากำลังไปซ้าย
ไม่มีใครขอหรอกเกมผีกูอยากเล่นเฉยๆ
เอ้ยฟ้ากลับไปนะเว้ย
เออ
เอาเลยตายไม่เป็นไร เดี๋ยวอาจจะเป็น
มันกลับไปแล้ว ร้อยแม่เรียก กูไม่เชื่อหมูแม่งอยู่ไหนวะ
มันกำลังตามมึงอยู่
กูไม่เชื่อได้ปะ
มึง มึงจะมาประตูไหนมึงอะจะมาประตูไหน
ประตูนี้ ไปเดี๋ยวเล่นเสร็จเอามาตีแบตกัน
ที่แบบเลยเนี่ยเพราะว่ามันก็คงไม่กลับมาแล้วเราก็ไปดูโปสเตอร์ด้วยมันอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผู้ติดตามกูมันบ่นว่าพี่ฟันเล่นไม่จบแม่งโคตรกาก หรือควรจะเด็กกว่าเขาวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ออกมาไอ้ปอแรก
เดี๋ยว
เชื่อป่ะกูเห็นคนเล่นแบบนี้เยอะแหละกูอยากเล่นมั่งกูจะดังกับเขา
เหลือหลายชีวิต
ใครเหลือหนึ่งชีวิต มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย
กูตามหลักกอซิล่าไป
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เมื่อกี้กอด
เฮ้ยมันเห็นกู ก็จิ
มันไม่เห็นมึงเว้ยเพราะมึงไม่ได้อยู่ในสายตา
ก็เหมือนที่มึงไม่อยู่ในสายตาเขาแหละ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจฮะ อยู่ในสายตาก็ซิล่าแล้วเหรอ นี่มึงอยู่ห้องตรงกลาง ตรงแถวห้องปั่นไฟอ่ะ ใช่ป่าวะ
ถ้าติ๊กไม่บอกให้ดูให้ฟังเสียงนะกูคงโง่ตายงานแล้ว
หลังจากกูลงคลิปนี้ไปผู้ติดตามกูได้ด่ากูยับเลยแม่งเล่นโคตรโง่ เย่ ดูนี่เรามุนบอกไปไม่ได้หรอวะ ใครรอออกไป เฮ้ย มันอยู่ห้องน้ำชาย <laughs> มันอยู่ห้องน้ำชาย
แมนยังวะ
<laughs> มันอยู่ห้องน้ำชาย วิ่งไปเลยทางขวา มันอยู่ซ้าย มันอยู่ห้องน้ำชาย กูอยู่ตรงผิวกายเพื่อนมันอะ หึกูก็ออกได้แล้วนี่หว่า ใช่ปะ เฮ้ย มึงกูออกได้ยังเนี่ย ไอ้เพื่อนเลว
บอกมันเลยกูออกแล้วได้
ไอ้เพื่อนเลว
อยู่ห้องทางขวาเนี่ยหาง่ายที่หมาแต่กูไม่รู้ ไอ้อยู่เนี่ย
ชนะแล้วเว้ย ไป ไปตีแบตกัน
ใคร เอ็ม วี พี ตอนเนี้ย
โอ้ย เอ็ม วี พี เหลือหนึ่งชีวิต บายบาย